โอเค เรียบร้อย ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Simon นะครับ หลังจากห่างหายกันไปนานนะ ก็ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยเปิดกล้องสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ไม่มีเวลาว่างนะครับ เพราะว่าติดการเรียนอะไรอย่างนี้นะครับ อืม ตอนนี้ก็ฝนตกด้วย แถมอากาศหนาว ทุกคนก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ นะทุกคน ก็ อี พี ที่แล้วนะครับ เออพี่ก็โดนโดนเด็กกระโปรงสองคนตบนะครับ อืม ก็ใครอยากเห็นพี่ตบพวกมันคืนก็ ก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ เออ และที่สำคัญพี่ทำหน้ากากใหม่แล้วนะครับ นี่ ยังไง เท่เปล่าตาเดียวด้วย <laughs> โอเคนะครับทุกคน ก็ไปดูคลิปกันเลยนะทุกคน ไป
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับเออพี่ที่แพ้ครับเออ ตอนนี้แหละครับพี่จะกลับมาแก้แค้นแล้วอืมหนูเนี่ยสองตัวเนี้ยจำไว้พี่กลับมาแก้แค้นแล้วสองหนึ่งตอนนี้พี่มั่นใจว่าพี่จะแพ้อีกเอาเพื่อนนะ เออโอเคครับกดกดก็ได้ บอกมือในพีที่แล้ว ใครๆอยากให้พี่ชนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ อี พี นี้แหละพี่มาเพื่อแก้แค้น ผมมาแก้แค้นแล้วมาเลย โอเค ก็นานยังไง ทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้แหละพี่จะมาแก้แค้น แก้แค้นไอ้พวกสองรุมหนึ่งเอาไม่เป็นไร ก็พี่ก็ใจครับสองรุมหนึ่งมันก็จะเสียเปรียบนิดหน่อยนะ แต่ อี พี ที่แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับที่แบบลั่นเสียงดังอะ <laughs> นะครับทุกคน พวกมึงลูกตัวอะไรแบบนั้นที่ไม่เลย โอ้โห โอ้โหอะไรกับเนี่ย อืม เลือกมาแต่ละตัวนี่กูแบบโอ้โหเสียเปรียบมากเลย โอเคโอเค โอเค ยังพอทำได้ยังพอทำได้ อืมแค่ปลาหมึก โอเค ตอนนี้ฝนก็ตกนะทุกคน มาดิครับมาดิครับมาดิครับสองคนทำได้แค่นี้เหรอสองคนทำได้แค่นี้เหรอ ก็มาดีครับก็มาดีครับสองคนทำได้แค่นี้เหรอสองคนอะ สองคนอะ สองคนอะ เก่งแล้วเอาในป้อมเลยเก่งแล้ว เก่งแล้วในป้อมเลยไม่กลัวครับอืม มาเลย โอ้ป้อม ก็โดนสิครับอืม ก็นี่แค่แบบเริ่มต้นนะเริ่มต้นเฉยๆอะอืม มามา โอ้รอดว่ะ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  รอดว่ะรอดไปได้ไงอ่ะ คือแบบพี่ยังไม่ได้เอาจริงเลยนะรอดไปได้ไงอะเราอ่ะ โอ้รอดไปได้ไงเนี่ยเราอ่ะเออรอดไปได้ไงเนี่ย ไม่มีทางหรอก มาดิมาดิ อุ้ยโอ้ยเกือบว่ะทุกคน โอ้ยเกือบได้สนิทแล้วว่ะ หรือกดอันติ เย้หรือกดอันติว่ะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร คือแบบ พี่แบบใช้สมาธิในการเล่นมากเลย อีพีที่แล้วแหกปากใช่ไหม อะไรวะเนี่ย เปรียบฉันเป็นผีตายโหง
I am the best warrior between heaven and earth. Who dares oppose my might?
โอ้โหเกาะป้อมว่ะเกาะป้อมว่ะ เกาะป้อมว่ะ เกาะป้อมว่ะแตกไปหนึ่งสิเออแตกไปหนึ่งสิ เกาะเลยเกาะป้อมเกาะได้เกาะเลย ถ้าเกาะป้อมเกาะได้เกาะเลย เอาป้อมแรกให้ได้ก่อน เกาะป้อมเกาะได้เกาะเลย บอกแล้วนะบอกแล้วนะ เอามังกรอีกเลย มาแล้ว โอ้ยรอดว่ะรอดว่ะรอดว่ะเราอะรอดละ เอาไม่อยู่อะ เอาไม่อยู่อะ
I am the best warrior between heaven and earth.
โดนไปนั่งโดนไปนั่งอะไรนั่งก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับนึกว่ากลัวละครับ มาดิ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 โหดเหรอเราอะโหดเหรอโหดเหรอเราอะโหดเหรอโหดเหรอ โหดเหรอโหดเหรอเราอะโหดเหรอโหด โหดเหรอฮะห้าวเหรอไอปีที่แล้วห้าวเหรอ ห้าวนักเหรอ แล้วกูจะซื้อมาทำไมวะ ห้าวนักเหรอเราอ่ะ อี พี ที่แล้วอ่ะได้ข่าวว่าห้าวนักเหรอ คือแบบทำผมเจ็บมากเลยนะ ทำผมเจ็บมากเลยนะ อี พี ที่แล้วอ่ะผู้คนอ่ะ คือ อี พี นี้ก็ไม่ได้ตั้งใจอะครับอืม มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย มาเลย นั่นไงนั่นไงอย่าเกาะป้อมสิไอ้หนู อย่าเกาะป้อมสิไอ้หนู เอาคาป้อมเลยอ่ะคนดูเอาดูเอาอ่ะดูเอาดูเอาเองนะดูเอาเองนะเอาคาป้อมเลยอ่ะอืม เอาคาป้อมเองอ่ะอืมยังไงอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมเหรอ เอาคาป้อมแล้วทำไมเหรอ ก็ ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะเออ อืม เอาคาป้อมอ่ะทำไมเหรอ เออต่อครับ อู้เจ็บจังอะ เจ็บจังเลยอะ เจ็บจังเลยอ่ะเจ็บจังเลยอยากเจ็บกว่านี้มีอีกไหมอ่ะอยากเจ็บกว่านี้อ่ะ อยากเจ็บกว่านี้อ่ะมีอีกไหมอ่ะอ่า
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
โอ้ยโอ้ยทุกคนเออ เอออะเออก็ดูเอาอะ อะไรกันอะอุ้ยสกอร์อุ้ยสกอร์ทำไมอะ อืม ชี้พี่ดูหน่อยสิ โอเค แทงแทงเขาเริ่มเกิดแล้ว เฮ้ย แบบ เกาะเกาะเกิดแกรี่โหลดช้ามากเลย ก็ซื้อเอาอยู่ตรงนี้ก็ได้ บุกเลยแล้วกันไม่รีรอช้าอะไร ไม่รีรออะไรแล้วไม่รีรออะไรแล้วไม่มีอะไรรอแล้วไม่มีอะไรรอแล้วเพ่นก่อนเลยก่อน <laughs> เพ่นไปก่อนโอเคมันมาแล้ว เพ่นก่อนเพ่นก่อนโอ้ยขอโทษครับอุ้ยพี่โหดจังไงอุ้ยพี่โหดจังไง พี่โหดจังเลยพี่โหดจังเลยผมระนับถือพี่จัง พี่โหดจังเลยพี่โหดจังเลย พี่โหดจังเลยพี่โหดจังเลย อุ้ยอุ้ยนับถือพี่จัง นับถือจังอืมนับถือจัง นับถือพี่จังทำไมพี่โหดจังเลย พูดแล้วมันเคี้ยว เฮ้ย เกาะป้อมเกาะได้เกาะเลยครับ วิชานินจาของนารุโตะ หุยหุยหุย ฉันจะเป็นเขาครั้งนี้ วู้ วู้วู้ วู้ มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เก็บป้อมแล้วละกัน กูมาดิมาดิในป้อมไม่กลัวในป้อมไม่กลัว นึกว่ากลัวนึกว่ากลัว เออเออเออก็ดูสิครับเออ อะไรกันครับเนี่ย โอ้กดแล้วเก่งจังเลย อะไรอ่ะอืม อ๋อ ยังเข้าเลยอ่ะ โอ้เลดี้เลดี้เกิร์สอฟริกัสก็ต้องสกอร์สิครับเออ อะไรอ่ะอะไรกันเนี่ยดูสิไก่มันร้อง ก็อยากให้ได้กินแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับนะทุกคนบาย
ไป ไปดูคลิปกันเลย
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ